สวัสดีปีอุ้ย ปีอุ้ย สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ Happy New Year Happy New Year everyone. กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ I love you. I love you. Love you. มันกล้วยดำจะกินอยู่เหรอ คือเห็นกล้วยบานาน่า กล้วยมันจะเน่าแล้วนะลูก ก็ตามความเชื่อถ้ากินกล้วยอะไรก็จะได้กล้วยกล้วย มันก็จะให้กินกล้วยในวันปีใหม่นะคะ ปีนี้อะไรของเราทั้งหลายก็จะได้ กล้วยกล้วยง่ายๆกันนะจ๊ะ บานาน่า คุกกี้เอ้ย มันจะกินได้เหรอลูกฮะ เอาเอาเอ้า กินไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาไป หมาอะไรกินกล้วย โอ้ หมดละ แฮปปี้เธอ สู้ๆ อดอีก ปีเอ้ย <laughs> กล้วยหอมหมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฮะ Good taste อุ้ย โอเค พอแล้ว Well done. <laughs> อะไร ไม่เอาแล้ว พอแล้ว หนีเที่ยวเหรอ หอบอะไรขนาดนั้น จน อะไรคุกกี้ ทำยังไง นั่งลงก่อน แฮปปี้ก็ยังคงมองไปที่หลุมฝังแม่แคนดี้อยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ยอยู่ด้านหน้าเขาเนี่ยค่ะ นอนมองอยู่เรื่อยๆ หายเศร้าเร็วๆนะแฮปปี้ พามามีหายเศร้าด้วย ถ้าแฮปปี้เศร้ามามีก็เศร้านะ คุกกี้ผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร มีแมลงตัวหนึ่ง ผมคือแบรี่จอมเท้าดำ นี่นะคะ ปีหน้าอาหารสุนัขนะคะ ก็จะราคาแพงขึ้นนะคะ ก็เลยไปซื้อมากักตุนไว้ <laughs> ไม่ใช่กักตุนสิ ซื้อมาเก็บไว้ให้แคนดี้ เอ้ย อีกละ แคนดี้ไม่อยู่แล้ว ขออภัยค่ะ ลืมซื้อมาเก็บไว้ให้คุกกี้ แบรี่ แล้วก็แฮปปี้กินนะคะ ปกติมัน 350 บาท ปีหน้าจะขึ้นเป็น 380 บาท ขึ้นมา 30 บาทนะคะ ซื้อมาไว้ 10 กระสอบ ให้ 1 2 3 4 5 จะได้มีกินกันตลอดนะจ๊ะ แบรี่ สวัสดีปีใหม่หน่อย สวัสดีปีใหม่ครับ